ยี่สิบ ตัวละครชาย ตุ้ยนุ้ยที่ได้รับการโหวตมากที่สุด หนุ่มตุ้ยนุ้ยแม้จะปรากฏตัวออกมาไม่มาก แต่ก็เป็นอีกหนึ่ง character ที่โดดเด่นและมักขโมยซีนตัวเอกอยู่บ่อยๆทำให้วันนี้เราเลยอยากจะพามาดูกันว่าจะมีตัวละครหนุ่มสายอวบคนไหนบ้างที่ได้รับการโหวตมากที่สุด จากการจัดอันดับของเว็บไซต์ ranking dot net ที่มีผู้เข้าร่วมลงคะแนนกว่า เจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด โหวตจะมีคนที่คุณชอบหรือไม่อย่ารอช้ากดไลค์กดแชร์และไปชมพร้อมๆกันเลย อันดับ ยี่สิบ โคตะฮิราโนะจากเรื่องฝ่าดงนรกเดินดิน หกสิบจุดเจ็ด คะแนน อันดับ สิบเก้า มิสเตอร์โปโปจากเรื่องดราก้อนบอล หกสิบจุดแปด คะแนน อันดับ สิบแปด มิลกี้โซดิกจากเรื่อง Hunter Hunter หกสิบจุดเก้า คะแนน อันดับ สิบเจ็ด เมงูเระจูโซจากเรื่องยอดนักสืบจิ๋วโคนัน หกสิบจุดเก้า คะแนน อันดับ สิบหก ยาจิโรเบะจากเรื่องดราก้อนบอล หกสิบเอ็ด คะแนน อันดับ สิบห้า ฮาชิดะอิตารุจากเรื่องสไตล์เกต หกสิบเอ็ดจุดหนึ่ง คะแนน อันดับ สิบสี่ ฮารุโนบุนิไคโดะจากเรื่องตาบวันฟ้าใส หกสิบสามจุดห้า คะแนน อันดับ สิบสาม คาเบยาม่าเฮกุโร่จากเรื่องนักเตะแข้งสายฟ้า หกสิบสี่ คะแนน อันดับ สิบสอง เรียวคันคุริตะจากเรื่องไอ้หนุ่มไต้ฝุ่นมะกันบอล หกสิบสี่จุดหนึ่ง คะแนน อันดับ สิบเอ็ด โคจิมะเกนตะจากเรื่องยอดนักสืบจิ๋วโคนัน หกสิบหกจุดสาม คะแนน อันดับ สิบ ฟุตุโกมิชินเบจากเรื่องนินจารันทาโร่ หกสิบแปดจุดสาม คะแนน อันดับ เก้า มิซุโยชิอันไซจากเรื่องสแลมดัง หกสิบเก้าจุดห้า คะแนน อันดับ แปด ชิบะคาสึโนบุจากเรื่องยอดนักสืบจิ๋วโคนัน หกสิบเก้าจุดห้า คะแนน อันดับ เจ็ด ฮิโรชิอากาสะจากเรื่องยอดนักสืบจิ๋วโคนัน เจ็ดสิบจุดสี่ คะแนน อันดับ หก อาคิมิจิโจจิจากเรื่องนารุโตะนินจาจอมคาถา เจ็ดสิบสองจุดห้า คะแนน อันดับ ห้า แฟกกัมจากเรื่อง My Hero Academia เจ็ดสิบสี่จุดเก้า คะแนน อันดับ สี่ พ็อกโกลอสโซจากเรื่องพ็อกโกลอสโซสลัดอวกาศประจันบาน เจ็ดสิบแปดจุดสอง คะแนน อันดับ สาม จอมันบูจากเรื่องดราก้อนบอล แปดสิบ คะแนน อันดับ สอง คาบิกอนจากเรื่องโปเกมอน แปดสิบจุดหนึ่ง คะแนน อันดับ หนึ่ง จะเป็นใคร ลองทายกันเข้ามาดู ใบว่านักร้อง